ส่วนสำหรับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็มีบาดเจ็บทั้งหมด สามรายเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะมีสองรายและก็คือมีการรักษาที่ผู้ป่วยนอกที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะฮะรายหนึ่งก็เป็นการหายใจเร็วอีกรายหนึ่งถูกสารเคมีครับแล้วก็มีหนึ่งรายรักษาที่โรงพยาบาลจุฬานะหายใจเร็วนะฮะที่รายงาน ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับมีสามรายครับประชาชนเป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและกลับบ้านครับ ก็สำหรับในสถานการณ์ที่ผ่านมาเน้นย้ำครับโรงพยาบาลตำรวจก็ดูแล ประชาชนและข้าราชการตำรวจและทำงานเป็นเครือข่ายในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเราครับก็เดี๋ยวเรื่องถัดไปเดี๋ยวให้คุณหมอเอกรัตน์นะครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็คือผมขออนุญาตอธิบายในส่วนของ แนวทางการทำงานนะครับของเอ่อระบบการแพทย์นะครับในกรณีที่มีการเกิด มีการชุมนุมหรือว่าเกิดกิจกรรมอะไรก็ตามที่มีคนจำนวนมากเข้าร่วมนะครับ ในปกติเนี่ยระบบทางการแพทย์นะครับ ผู้ที่ดูแลระบบทางการแพทย์เนี่ยก็คือจะเป็นกรมการแพทย์ โดยที่ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นศูนย์บริการการแพทย์ของของกรุงเทพมหานครก็คือศูนย์เอราวัณ นะครับซึ่งในศูนย์ตรงนี้เนี่ยครับก็จะมีหน้าที่จัดนะครับจัดในส่วนของหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเข้าเข้าประจำตามจุดนะครับในกรณีของอย่างเช่นโรงพยาบาลตำรวจเองเนี่ยอย่างกรณีเมื่อวานเนี่ยเราก็จะประจำอยู่ที่บริเวณแยกราชประสงค์กับแยกเฉลิมเผ่า นะครับในส่วนของแยกอื่นเนี่ยก็จะมีทีมพยาบาลของโรงพยาบาลอื่นเนี่ยประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการให้บริการทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยครับเราจะดูแลทั้งหมดก็คือไม่ว่า เป็นข้าราชการตำรวจหรือว่าเป็นประชาชนหรือว่าใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับในส่วนของโรงพยาบาลอื่นก็เช่นเดียวกัน นะครับเมื่อมี ประชาชนที่รับผลกระทบหรือว่ามีข้าราชการตำรวจที่รับผลกระทบส่วนนี้ก็จะ ดูแลทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆทางระบบ ทางการแพทย์เนี่ยเป็นระบบเครือข่ายนะครับแล้วก็มีการรายงานอย่างชัดเจนนะครับในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยเนี่ยและต้องนำส่งโรงพยาบาล นะครับก็จึงขอขอเน้นย้ำในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าในการให้บริการทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยครับเรา ไม่ได้เลือกว่า ใครเป็นผู้ที่บาดเจ็บนะครับไม่ว่าประชาชนหรือว่าข้าราชการตำรวจหรือแม้เจ้าหน้าที่ส่วนใดต่างๆเนี่ยที่เข้าปฏิบัติหน้าที่และได้รับผลกระทบหรือได้รับบาดเจ็บเนี่ยเราก็จะดูแลทุกคนเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันนะครับในเรื่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยปรากฏทางสื่อสังคมโซเชียลอยู่นะครับที่ว่าอาจจะมีการในส่วนของที่ว่ามีรถพยาบาลที่ต้องการที่จะผ่านทางหรือว่าต้องการนำคนไข้มาส่งนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงส่วนนี้ว่าในเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในในสื่อโซเชียลนะครับ คือเป็นกรณีที่ มีคนไข้นะครับที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็เป็นคนไข้ประจำอยู่แล้วที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่ง มีอาการรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวมีไข้แล้วก็ต้องการจะมาตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับจึงได้เหมาหรือจ้างรถพยาบาลเอกชน นะครับเพื่อให้มาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อมาถึงในจุดนะครับก็ได้รับแจ้งจาก ตำรวจเนี่ยซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณตรงนั้นบริเวณที่มีการปิดเส้นทาง นะครับซึ่งทาง คนขับรถพยาบาลเองเนี่ยก็รับทราบเข้าใจว่ามีการปิดเส้นทางตรงนี้นะครับเมื่อเข้าไปผ่านเส้นทางนี้ไปเนี่ยก็อาจจะต้องเจอกับกลุ่มคนที่มีการชุมนุมอยู่ นะครับก็ รับทราบแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางและก็นำคนไข้นะครับคนนั้นเนี่ยมาส่งที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจโดยที่อาการที่มาเนี่ยคือเป็นอาการเล็กน้อยนะครับมีการเจ็บป่วยเล็กน้อยเมื่อนำส่งมาถึงโรงพยาบาลตำรวจก็นำมาส่งอย่างปลอดภัยได้รับการรักษา ได้รับการรักษาตาม ตามในสิ่งที่ควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากตามข่าวที่ปรากฏนะครับก็ คิดก็ขออนุญาตเรียนสื่อมวลชนว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเช่นนี้นะครับก็คือในอาการคนไข้เนี่ยไม่ได้มีอาการที่รุนแรงและก็สามารถที่จะนำส่งมาถึงโรงพยาบาลตำรวจได้อย่างปลอดภัยครับ
ครับเรียนเชิญ ท่านรองกิษณะ สรุปเพื่อให้สื่อต่างชาติได้ทำความเข้าใจครับเชิญครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ Um, just a round up from uh, the spokesman team of the Joint Operations Command for Resolving Emergency Situations. Uh, following the calls from the protesters to gather at several spots in Bangkok area, starting at three p m today, uh, the Joint Operations Command for Resolving Severe Emergency Situations wish to announce that there will be road closures, including some public transportation services from two uh, p m onwards to further notice. For road closures, road towards Victory Monument at Asok intersection will be closed, and all stations of M R T Blue Line are already closed, and um, fourteen B T S stations, including one airport rail link, will be closed from two p m onwards. The commuters and road users Uh, should avoid the affected area and plan in advance. We wish to apologize for any inconveniences which may have caused in uh, this affected area. And as for yesterday police operations, Riot Control Police began a law enforcement following illegal public gatherings at several spots in Bangkok area. Such public gatherings were obviously in violation of the declaration of serious emergency situations, as five or more persons gather whose actions instigating an unrest. The idea was to recovery of occupied site as general public suffer from roadblocks and to maintain peace and order. The authority have strictly followed law enforcement procedures in compliance with an international standard, human rights principle, and again, any public gatherings for five persons or more is in violation of the declaration of serious emergency situations. Damages done to the properties of public transportation services are also against the law. Uh, both protesters and police officers were also injured, and we wish to again express our condolences in this regard. We wish to inform general public to avoid the protest area. And for those who plan to join the rally, please avoid accompanying with you any children and the elder. And Police General Hospital has been in full operation to provide medical services along with other hospitals and other medical institutes nationwide. Police General Hospital staff has been deployed at the sites to provide medical service not just to police officers but also to general public. Um, it was a fake news yesterday that police blocked the access to the patient who was safely uh, transported to the hospital. Thank you.
ครับคำถามครับ
การ การสลายการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยเป็นการสลายการชุมนุมหรือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของของเจ้าหน้าที่ครับ
ครับผม ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นการปฏิบัติการตามกฎหมายแล้วกันนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าเรามีการแจ้งเตือนทั้งในทางสื่อสาธารณะทั้งในทางสถานที่ชุมนุมนะครับว่าการชุมนุมอย่างนี้เป็นความผิด ตามพระราชกำหนด การบริหารราชการอากาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะครับเราก็แจ้งเตือนไป ทางการแถลงข่าวในสามครั้งแล้วก็ทางพื้นที่ชุมนุมเนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็แจ้งเตือนได้ว่าถ้า ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเราจะเป็นต้องเข้าควบคุมพื้นที่นะครับการเข้าควบคุมพื้นที่การปฏิบัติการตามกฎหมายเนี่ยเราทำตามหลักสากล มีประจักษ์พยานมีการเก็บรวบรวมหลักฐานทุกอย่างว่าเราได้ยืนยันว่าทำตามหลักสากลตามหลักกฎหมายทุกอย่างครับ
มีการ ขออนุมัติศาลในเรื่องของการสลายชุมนุมเมื่อวานนะ
อันนี้เป็นไปตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงครับ
ใช้พรกหรือว่าใช้
ใช่ครับใช้พรกครับ
ใช้พรก
ครับ
แต่แต่พรกไม่สามารถใช้เครื่องมือได้ใช่ไหมฮะ
ใช้เครื่องมือเนี่ยเป็นการเข้า ควบคุมพื้นที่ใช้ได้ตามหลักสากลครับคำว่าเครื่องมือหมายหมายความว่า
อยู่ในพรบชุมนุม
พรบชุมนุมเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องมือได้ ตาม ความหนักเบาของสถานการณ์นะครับและเครื่องมือที่เราใช้ก็เป็นกระแสน้ำนะครับไม่ได้เครื่องมือที่เป็นอาวุธร้ายแรงครับ
โดยเฉพาะมีแก๊สน้ำตาเนี่ยตรงนี้พอจะ
แก๊สน้ำตา ยังไม่ได้มีการใช้ครับ
รายละเอียด มีไหมลองอธิบาย
ไม่มีครับก็ในกระแสน้ำที่ใช้เนี่ยเป็นกระแสน้ำแรงดันเบานะครับแล้วก็อาจจะมีสารเคมีอยู่บ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยทางการแพทย์อาจจะอธิบายให้ฟังได้ว่ามีผลกระทบกับ ร่างกายหรือระบบอะไรหรือไม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางการแพทย์คงอธิบายให้ฟังได้แต่ว่ายืนยันได้ว่าไม่ได้เป็นอันตรายกับกลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะมีการเปื้อนตามเนื้อตัวเสื้อผ้าอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ถ้าท่านศึกษาตามหลักสากลแล้วเนี่ยเครื่องมือชนิดนี้ไม่ใช่เครื่องมือที่มีความรุนแรงครับ
แต่
ครับแต่ว่าทั้งกลิ่นแล้วก็อาการเนี่ยมันก็เหมือนกับแก๊สน้ำตาเลยนะครับ
ก็อย่างนี้ขออนุญาตทางการแพทย์ ไม่ทราบลองอธิบายได้ไหมฮะ
มันเรียกว่าสารอะไรคะช่วยบอกชัดๆหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร
สักครู่นะครับ
ก็สำหรับสารอะไรเดี๋ยวจะไปศึกษากันครับพอดีผมยังไม่ทราบนะฮะว่าสารตัวอะไรแต่ว่ารายงานจากตำรวจบอกเป็นสารเคมีแล้วก็รายงานมีการที่ส่งข้อมูลมาเนี่ยก็เป็นการแค่ระคายเคืองผิวหนังเล็กน้อยครับแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเยื่อบุตาครับ ไม่อันตรายถึงแก่ชีวิตครับ
สารเคมีเบื้องต้นเนี่ย ทางตำรวจเองมีการจัดซื้อมาตรงนี้ไม่ทราบในรายละเอียดแล้วว่าสารเคมีเป็นชนิดอะไร
เป็นอันนี้ผมผมอธิบายเป็นภาพรวมนะครับว่าเป็นสารเคมีซึ่ง ในอารยประเทศเขาใช้กันนะครับเราไม่ได้เป็นสารที่ผสมเองนะฮะเป็นสารที่เขาใช้ในการระงับยับยั้งการ ความรุนแรงในในการชุมนุมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตผม ในการแถลงข่าวครั้งต่อไปผมอาจจะให้ นักเทคนิคมาชี้แจงในเรื่อง ส่วนประกอบของสารว่าเกิดผลอะไรกับผู้ชุมนุมแล้วกันนะครับ
ส่วนขั้นตอนการใช้น้ำเนี่ยมันมันเริ่มตั้งแต่น้ำเปล่าน้ำสีแล้วก็ไปน้ำผสมสารเคมีหรือว่ายังไงขั้นตอน
คือการใช้น้ำเนี่ยก็พูดเป็นภาพรวมว่าเป็นการใช้น้ำเพื่อระงับยับยั้งเนี่ยนะครับส่วนการใช้น้ำและผสมอะไรเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งเป็นเทคนิค ทางกฎหมายด้วยนะครับเพื่อจะได้ รู้ตัวผู้กระทำความผิด ส่วนแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการระงับยับยั้งไม่ให้เกิดการเข้าชุมนุมในพื้นที่ครับผมพูดในภาพรวมนั้นแล้วกันนะครับ
มีการตัดสินใจยังไงถึงได้มีการใช้กำลังและ
มีการตัดสินใจตามกระบวนการขั้นตอนนะครับมีการประกาศเตือนมีการแสดงกำลังมีการ เอากำลังเข้าไปลุกในพื้นที่และกลุ่มมวลชนก็ยังไม่ได้มีการถอยร่นนะครับเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ยืนยันได้ว่า
ก็ในเมื่อ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ถึงไม่ถึงอันตรายถึงชีวิตหรือว่าไม่ถึงอันตรายในการบาดเจ็บสาหัสครับ
แต่ในเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศบอกว่าจะเลิกภายในเวลาสี่ทุ่มตรงนี้ตำรวจก็ยังตัดสินใจที่จะใช้กำลัง
ตำรวจได้บอกไปแล้วว่าห้ามชุมนุมตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็บอกมาทุกห่วงเวลา ในพื้นที่ชุมนุมก็มีการประกาศอีกนะครับซึ่ง จะเลิกกี่โมงจะ ไม่เลิกมันก็คือฝ่าฝืนกฎหมายอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้บอกว่าฝ่าฝืนได้ถึงสี่ทุ่มนะครับคือเราทำผมยืนยันว่าเราทำตามข้อกำหนดของกฎหมายนะครับ
เป็นไปตามข้อกฎหมายแต่ทางสังคมมองว่าตอนนี้เหมือนเหมือนตำรวจเป็นจำเลยสังคมแล้วว่ามันทำเกินกว่าเหตุไหมตอนนี้ตำรวจจะชี้แจงไงฮะ
ครับ ก็ก็แล้วแต่การตีความครับเพราะว่าเรายืนยันว่าเราทำตามหน้าที่ครับ
ผมขออนุญาตท่านโฆษกเรียนเสริมในประเด็นนี้ครับท่านท่านโฆษกได้กล่าวไปแล้วนะครับในหลายครั้งว่าการออกมาชุมนุมนะครับเป็นข้อห้ามนะครับแล้วก็มีการออกประกาศแจ้งเตือนไปหลายฉบับนับตั้งแต่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ร้ายแรงลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งในเหตุผลที่มีการตัดสินใจบังคับใช้กฎหมายในทุกมิตินะครับก็เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปได้รับความเดือดร้อนนะครับท่านต้องคิดดูว่ายกตัวอย่างเช่นท่านไม่สามารถที่จะเดินทางไปในเส้นทางที่จะต้องเดินทางไปได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่รับผลกระทบจากการขายของนะครับผู้ที่สัญจรไปมาต่างๆนานาทั้งทางเท้าก็ดีทั้งบนท้องถนนก็ดีนะครับตรงนี้คือเป็นหนึ่งเหตุผลท่านต้องเข้าใจว่าการบังคับใช้กฎหมายเป็นการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ทำความผิดนะครับแต่ท่านต้องคำนึงด้วยว่าเมื่อมีประชาชนโดยทั่วไปนะครับที่ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขนำซ้ำอาจจะมีอันตรายที่ใกล้ถึงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเจ้าที่ตำรวจจึงมีอำนาจหน้าที่และต้องตัดสินใจในการบังคับใช้กฎหมายในทุกมิตินะครับผมไม่อยากที่ใช้คำว่าไม่อยากใช้คำว่าสลายการชุมนุมการใช้กำลังไม่ใช่นะครับเราบังคับใช้กฎหมายตามที่ท่านโฆษกท่านได้เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ทราบครับขอบคุณครับ
เมื่อวานเนี้ยค่ะการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรมันมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงนะคะทำไมเราถึงไม่ได้มีความ
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตผมฟังไม่ถนัด
รบกวนนิดนึงนะคะการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยที่ท่านบอกว่าเราออกประกาศห้ามชุมนุมตั้งแต่เที่ยงครึ่งถูกไหมคะ เมื่อวานเนี่ยเกือบจะสี่ทุ่มอยู่แล้วเขาประกาศอยู่แล้วว่าสี่ทุ่มเขาหยุดการชุมนุมทีเนี้ยการชุมนุมของเขาเนี่ยมันมีแนวโน้มจะรุนแรงยังไง ทำไมเราถึงต้องเข้าเมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวนะครับ เอาตัวตั้งก่อนนะครับตัวตั้งคือพระราชกำหนด นะครับพระราชกำหนดบอกไว้ว่าห้ามชุมนุม จะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงเขาก็ห้ามชุมนุมใช่ไหมครับ แล้วเราก็บอกอยู่แล้วตลอดเวลาว่าห้ามชุมนุม เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะชุมนุมจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงมันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายนั่นคือตัวตั้งที่หนึ่งนะครับตัวตั้งที่สองเนี่ยนะครับ ประชาชนบางส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมด้วย ได้รับผลกระทบจากการเดินทางนะครับเมื่อสักครู่คุณหมอก็อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันมีประชาชนบางส่วนที่ต้องการเดินทางมาโรงพยาบาลแล้วได้รับผลกระทบจากการปิดถนนจากผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งประชาชนเหล่านี้เขาไม่ได้รู้เรื่องกับการชุมนุมด้วยเขาได้รับผลกระทบ หรือว่าเศรษฐกิจในย่านนั้นก็ได้รับผลกระทบ ผมเอาตัวตั้งที่หนึ่งกับตัวตั้งที่สองมาบวกกันนะครับ ส่งผลว่าตำรวจต้องทำตามหน้าที่เพราะตำรวจก็มีหน้าที่นะครับส่วนประชาชนที่เห็นด้วยการชุมนุมจะ มีความคิดเห็น ในทางตรงกันข้ามจะตำหนิการทำงานของตำรวจ ก็แล้วแต่วิธีคิดแต่ว่า ผมพูดว่า หน้าที่ใครหน้าที่มันแล้วกันครับตำรวจจำเป็นต้องทำตามหน้าที่ครับ
ตำรวจหวั่นไหวไหมว่าการเข้าใช้ตามกฎหมายเมื่อวานเนี่ยอาจจะทำให้เป็นแรงกระเพื่อมในการเรียกนัดประชุมในวันนี้มากขึ้นกว่าทุกวันทุกวัน
คือถ้าเกิดเป็นเรื่องตามหน้าที่หน้าที่ตามกฎหมายนะครับเราไม่มีสิทธิ์หวั่นไหวครับ ผมใช้คำว่าเราไม่มีสิทธิ์หวั่นไหวครับถ้าเป็นหน้าที่ตามกฎหมายครับ
วันนี้ได้ประเมินสถานการณ์นะคะว่าการชุมนุมเป็นยังไงบ้าง
ก็ประเมินในสมมติฐานเบื้องต้น ในการใช้พื้นที่ที่ท่านรองโฆษกนครท่านท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งไปแล้วว่าเราจะปิดเส้นทางที่ไหนปิดระบบขนส่งทางรางที่ไหนเนี่ยก็คือการประเมินเบื้องต้นนะครับทำให้มีการ ปิดเส้นทางจราจรปิดเส้นทางขนส่งขนส่งทางรางนะครับ นั่นคือสมมติฐานเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดสถานการณ์เปลี่ยนไป การข่าวเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ
ถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันนะครับ เหมือนเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้เนี่ยการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจจะเป็นเหมือนเมื่อวานไหมครับ
เราก็ต้องมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเป็นขั้นเป็นตอนครับก็เริ่มจากสิ่งที่ผมพูดไปนี้นี่ผมถือว่าเป็นการบอกกล่าวแล้วต่อหน้าสาธารณะแล้วนะครับมันก็จะมีการบอกกล่าวหรือการเฝ้าระวังทางพื้นที่แล้วก็ ยกระดับ การปฏิบัติการใช้กฎหมายขึ้นไปเป็นระยะระยะแล้วแต่เหตุการณ์ครับ
เมื่อสักครู่อะค่ะตอนแรกที่ท่านพูดอะค่ะบอกว่าการ การปิดระบบขนส่งมวลชนน่ะมีความผิดนะคะหมายความว่ามีการข่าวออกมาหรือเปล่าว่าวันนี้จะมีการปิด ระบบขนส่งมวลชนนะคะ
คือเป็นสมมุติฐานเบื้องต้นนะครับว่าอาจจะเกิดการ ปิดระบบขนส่งมวลชนถ้าถามอันนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับการทำลายการปิดระบบขนส่งมวลชนมันคือ เป็นความผิดกฎหมายที่ร้ายแรงนะครับยังไงขอให้ท่านตระหนักเรื่องนี้ไว้นะครับก็ถ้าถ้าท่านจะทำท่านต้องนึกถึงด้วยว่าผลที่ตามมาในเรื่องการทำผิดกฎหมายข้อนี้มันคืออะไรผมเน้นคำว่าร้ายแรงนะครับ จบนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวการแถลงข่าวนะครับก็ล้อตามสถานการณ์นะครับแต่ผมจะพยายามไม่กระทบกระเทือนการเดินทางของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ตั้งหลักก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่นี่บังเอิญ มี เรื่องเร่งด่วนนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาที่นี่ครับขอโทษอีกทีครับ
ขออนุญาตเออ ชื่อคุณหมอ
คุณหมอคุณหมอทั้งสองคนครับ
เดี๋ยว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 ให้น้องจะ
ดีละ เดี๋ยว เออ
ไม่ได้บอก
ดีละดีละเพราะว่าเพราะว่าที่ที่เดินไป ที่ที่เราเดินไป ที่ที่ไปที่ที่เราไม่ทำดีแล้ว
พูดคุยกันก่อน
ดีละ
แต่ไม่รู้ว่าว่าเป็นอะไร ยังระบุยังระบุ
ก่อนจะปิดจราจร move on